สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ gnocchi al ragu กันนะคะ gnocchi ก็คือพาสต้าที่ทำจากมันฝรั่งสดๆเลยนะคะ แล้วก็ ragu ก็คือซอสเนื้อค่ะ นี่เป็นอาหารอิตาเลียนแท้เลยนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งหม้อด้วยไฟกลางนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ที่สับแล้วนะคะ ผัดให้หอมก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เติมพริกไทยนิดหน่อยนะคะ คนต่อค่ะ แล้วก็เติมขึ้นช่ายนะคะ เพิ่มความหอมเข้าไปอีกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูสับเลยค่ะ หรือว่าเนื้อสับก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ บางคนก็จะใส่ผสมกันทั้งเนื้อทั้งหมูก็มีค่ะ ต่อมาก็ตามด้วยแครอทค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอแครอทเริ่มสุกเราก็จะเติมซอสมะเขือเทศเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สุก ให้ทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็เติมเกลือนะคะ คนให้เข้ากันอีกทีนึง แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ถึงได้เติมใบกระวานค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซอสรากูของเรา ทีนี้เราก็จะมาเตรียมด้านทำพาสต้าสดกันเลยค่ะ ก็เริ่มปอกมันฝรั่งเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะให้นึ่งสุกง่ายนะคะ ใครจะใช้วิธีต้มก็ได้นะคะ นำไปนึ่งเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ส้อมจิ้มดูนะคะ เพื่อดูว่ามันฝรั่งสุกหรือยัง อันนี้คือสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำไปบดได้เลยค่ะ ใครไม่มีที่บดมันฝรั่งนะคะ ใช้ส้อมบดได้เลยค่ะ เพราะว่าเวลามันฝรั่งร้อนๆนะคะ จะบดง่ายมากค่ะ บดเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้มันฝรั่งอุ่นๆก่อนนะคะ ถึงจะนำมาทำต่อนะคะ เมื่ออุ่นแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ไข่แดงหนึ่งฟองค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เติมเกลือค่ะ แป้งค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องนวดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้ค่ะ จะได้ง่ายต่อการทำgnocchiนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งก้อนแป้งของเรานะคะ ออกเป็นแปดส่วนค่ะ นี่เราโรยแป้งนวลด้วยนะคะ ใช้แป้งที่เรามีในบ้านเลยค่ะ แป้งสาลี แป้งอะไรก็ได้ค่ะ เราก็จะนำแต่ละส่วนมาทำgnocchiทีละชิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมาหนึ่งชิ้นก่อน แล้วก็ค่อยๆทำไปจนหมดทุกชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาคลึงให้เป็นก้อนยาวค่ะ โรยแป้งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่งั้นมันจะติดนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูวิธีการกดทำตัวgnocchiกันเลยค่ะ จะคล้ายๆทำครองแครงนะคะ เราจะใช้ส้อมในการทำร่องนะคะ แล้วก็กดเบาๆ แล้วก็ลากไปข้างหน้าค่ะ ก็ทำแบบนี้จนหมดแป้งของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พักรวมกันไว้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดไว้ค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะนำgnocchiที่เราทำไว้ค่ะ ลงไปต้มค่ะ ก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ ถ้าไหนที่สุกแล้วเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาสุกแล้วเราก็จะตักขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มแบบนี้จนหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาจัดจานกันเลยนะคะ นี่เราก็นำรากูของเรามาเติมลงไป ปกติถ้าใครชอบนะคะ ก็จะมีเขาก็จะมีพาเมซานมาให้ด้วย ใครชอบก็ใส่เพิ่มลงไปได้ค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบเบซิลนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ gnocchi ของเรา อร่อยง่ายๆ เป็นอาหารอิตาเลียนแท้ๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ